ทุกคนเบิ่งคลิปนี้แลอย่าเรียนจนหักเดี๋ยวจึงวันนี้หันเป็นวันครบรอบแต่งงาน3ปีของแลกกับฟ้าพวกัรเลยฝากเอดาไว้กับปู่กับย่าแล้วก็สิพากันออกไปดินเนอร์เพ่นไดออกมาฝากกับชิแว่กดเงินก่อนจากน้อยจ่ายค่าแท็กซี่จากนั้นก็สิพากันขึ้นรถแท็กซี่คือรถแท็กซี่กับปิดประตูรถให้เมียกได้บ่ธรรมดาผู้ชายตุรกีก็สิเอาโรแมนติกแบบนี้แหละทุกคนวันี้จริงๆมื้อนี้หันแล้วด้จืดเลยว่าแม่นวันขมขื่นนะแต่ฟ้าน่นจือแล้วคนก็โทรจองหาอาหารไว้แล้วหากมาบอกแล้ตอนแรงตอนสิมานี่แหละกว่าอยู่มื้อนี้ฟ้าคือแบบว่าเวว้าดีๆๆมม่นืยู ปกติแล้วแลดาแล้วก็ซิด้าคืนแต่มือนี้หันก็คือว้าม่วนมวนมวน่วาว่านหวาน,วาน,วานที่จริงมันมือคบอมนี่เองพอได้เข้ามาหานนาะผู้จัดการเพิ่นกัสิพาเขาย่างมาโต๊ะที่ประจงไว้ว่าบรรยากาศก็ดีแหงแล้วกออมีโหยดอกมงดอกไม้ แล่ฟ้าก็คือเป็นสุภาพบุรุษคือเก่าเนาะเปิดตังให้เมียอีกู้ใดแต่ฟ้าบอกว่าตุก็คือบ่พหวใจปานไดเพราะว่าฟ้าสั่งไว้ให้กระเจ้าส่เทียนไตเห็ดเป็นหูหัวจูงหัวใจให้หุยดอกไม้งามๆแต่ว่ากระเจ้าบไดเห็ดผลว่าก็เลยแอบผิดหวังน่อยนึงแล้วเนาะเขาก็สร้างเมนูไปแล้วคนก็มาเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟเบี่อีหยงแล้วก็เลยจิบเบปซี่ไปท่าแล้วไปแล้วเมนูทอาอีตก็คือสลัดนั่นเองจานก็คือสีเปื้อนๆเนาะทุกคนโอ้ยบ่แม่เนาะเป็นคอนเซปต์ของกระเจ้าในก็มีเขาจีมาเสิร์ฟน ฟ้า so ัวใจท่าแบบในหัวฟ้าก็คืออียงวะจะเอาอย่งวาซื้อมฟให้นี่นะเบิงเบืงพอแต่อาหารมาหอดกจุ่มแทจมว่าไปไปฟังเพิ่นจุมคือได้น้อยกานันดเนอมิีอเี่ย่งก็บรอกโคลีมีซีดมี Ini di kedok. Kita kedok nasi kau ni. Banyak kau mama dia. Ini kita kedok nasi kau ni. Siang. Kita kedok sin kau mama ni. Tak kami lew. Lu kau nak kirim lagi lu kau mama ni. Kau kau kirim apa? Jemar haki โอ้ยเท่าที่เห็นเลยทุกคนอาหารที่พวกแรกสร้างไปนะก็คือแบบปิ้งดูค้างว่ะคือเมนูไม่อย่างก็เลยลืมแ้ะปิ้งดูค้างเบะนะแล้วทุกคนเบิร์ที่กจ็จะเสิร์ฟมาให้มิซีนน้อยเดียวแบบกัดคําเดียวละหมดเลยนะ,ะกฟ้ฟนะหัวแทหัวว่าทางกินทางจมทางกินทางหัวก็เสิร์ฟมากับผักว่าสีแหลผักต้มทุกคนแบบคืออาหารเอดาเลยนะแบบผักต้มปเปื่อยแย่ๆแล้วก็เอาใส่มาปานนั้นว่าาอาหารซื้อดังแถวนี้าอาหารรูๆว่าซั่นดีโอ้ยเป็นตายยักหัวแห้งจริงหันเคยมาแต่ก่อนแล้วมาสองสา,านีหมันก็แบได้จะเเปลียนรื่อนแล กับบัฮูแล้วทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยป้าก็ทางกินทางจมแล้วก็บอกว่าเธอสุดท้ายจะมาหานีเพรานว่าโอเคโอเคกัยญาเนาะจังได้กะ เฮ็ดคลิปวันครบฮอบแล้วและก็สิเล่าให้ทุกคนฟังตึมเลยว่าแลกัฟ้าหั่นมันพบกันแนวใดตอนทําอิดหันเพราะว่าหลายๆคนถามเข้ามาแต่แลก็ยังบ่ได้เฮ็ดคลิปต่อผู้ติดตามเก่าก็คือสิฮู้แล้วแต่ว่าผู้ติดตามใหม่ก็ยังบ่ฮู้เถื่อแลกัฟ้าพบกันก็คือพบอยู่ลาวเด้อทุกคนเพราะว่าฟานไปเรียนอยู่พุ่น7ปีว่าประมาณ2ปีสุดท้ายนี่แหละฟ้าก็ได้พบกับแลซึ่งว่ามื้อนั้นหันแลกับมวนพากันเฮ็ดจุ้มจีนกินแล้วก็โทรหาน้องน้องหักแลหันแหลแต่ว่าเขาเจ้าหันเป็นหมู่กันกับฟ้าน้องหั่นน่ะมื้อนั้นเพิ่นก็ไปบังขับฟ้าหันมานําฟ้าทําอิดก็ว่าสิบ่มาได้เพิ่นเมื่อยอีหยังเพิ่นก็บ่ฮู้ แต่ว่านงหันกับบังคับให้มาแล้วบันนันฟ้ากันโยมมาว่าต้องเล่าย้อนไปอีกก่อนเนาะซึ่งว่าเล่หันเคยพบกับฟ้าเทื่อนึงแล้วแตพบอยู่ห้องมู่ใกล้ๆห้องฟ้าหแหละ พบแต่กับบได้สนใจอย่างบได้ลมอย่างกันเลยกับหูซื้ออยู่ว่าเราซื้อฟ้าฟ้าอย่างนะนนะพอดีมือนั้นหันเรามากับน้องหันแล้วก็ชื่อซื้อได้หันนะแล้วเรามาห้องแลเดแล้วก็ต้องแบบคับเป็นธรรมดาหันนะ,เอ,นะเอินแล้วก็เอินใส่ว่าอ้าวฟ้าฟ้า,ฟามามามากินข้าวน้ำกันมากินข้าวซุมกันอย่างนั้แลตามมารยาทหาันนะน้อฟ้าเพิ่งกลับมาแล้วเพิ่งเขสไอายเพิ่งเขิแล้นั่งมิดอยู่บนเ้าน้ำไผ่แต่แล้วนั่นแลกับพาลมอย่างนั้นและกับบอกท้าหันกินข้าวได้เพราะเท้าหันนั่งอายอยู่บุกินอย่างแล้วก็แนบเท้าหันกินข้าวเาหันกระเฮ็ดเขินเขินเนาะแล้วก็กินกับบได้ลมอย่างกันหลายดอกแล้วแล้ว ก็นั่งดีดกีตาร์ขมูอย่างไปแหละวนนึงฟ้าเพิ่งเริ่มลึแล้วเพิ่นก็เริ่มลมแล้วได้บบดนี้เห็นพวกแรดีดกตาร์เพิ่นก็เริ่มโเพลงคนอย่งฮ้องเพลงนำาพดก็เลยพาเพิ่นฮ้องเพลงม้วนอย่งแหละไปแล้วหนากระปานเซี่ยวกันเนาะเริ่มสนิทแล้วแหละก็แบบพากันลมลมกับฟ้าแล้วก็ลงเต้านกันแหละลงบานว่าซันซาเปนไผศีษะอนาแบบพนันกันก็บอกว่าเออข่าเป็นไผศระได้เลี้ยงเขาเด้อสินะแล้วท้าฟ้าเพิ่นก็บอกว่าเอ้าศีรษะแหละลีหูเนาะได หลังจากนั้นเขาก็ได้แลกเบอร์กันคนเตบานก็ออกอีลีแลยเป็นคนชนะได้ชนะแล้วแล้วก็เซตไปทวงเพิ่นบอกว่าค่อยชนะแล้วเลี้ยงเขาค่อยเด้อเจ้านาสินะเพิ่นก็ยอมเลี้ยงเขาอีลีได้จากนั้นก็ได้ลมกันมาได้แบบเอ่อเห็นกันติดต่กันอีหยังนั่นแหละว่าทําอีธนะเฮาก็เป็นเสี่ยวกันก็บ่ได้คิดสิลมกันเป็นแฟนอย่างดอกเพราะว่าฟ้าเพิ่นก็ยังบ่พร้อมแดละแลกก็แบบได้คิดอีหยังหลายให้นะเฮาก็เป็นหมู่กันมาแบบเป็นเสี่ยวกันมาประมาณดนเติบแหละหลังจากนั้นความสัมพันธ์มันก็พัฒนาเองทุกคนก็ตอนใดก็บ่ฮู้คือกันคือว่าหั่นแหละเนาะคนสิเป็นแฟนหรือว่าสิเป็นผัวเมียกันมันฮักได้เป็น เราดูมือนี้แล้วก็ฟ้ายังลมกันได้ว่าเฮาเป็นแฟนกันตอนใดแล้วก็เป็นผัวเมียกันตอนใดงงเลยฟ้าก็บอกว่าเออเมนเนาะเมนเนาะจากตอนใดบู๊คือกันคนวาแต่ทุกคนฮู้บอด้วยความที่ว่าทำอีทเฮาเป็นเซี่ยวกันนะมฮหดปัจจุบันนี้แล้วก็ฟ้ายังลมกันบางทีกว่ากูว่ามึงแบบคือเซี่ยวกันอยู่ได้แต่เท่าที่ทุกคนได้ยินอยู่ในคลิปแหละบางทีที่มีคำว่ากูมึงเพราะว่าเฮาลืมแต่ตอนเป็นเซี่ยวกันแต่ว่าตอนนี้ก็คือพยายามปรับอยู่เนาะเพราะว่าเอดาหันเริ่มใหญ่แล้วแล้วก็เริ่มเฮียนเราแล้วก็ กับหัวฟ้าลิขิตหรืออ you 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 ีอย่างบุหูคือกันเนาะทุกอย่างมันหักเป็นไปฮะนะทุกคนไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดแต่ว่าฟ้ากัลลิคิดให้เขามาพบกันพุนได้ยี่ธรรมดาเอามาต่อที่คลิปเนาะอันนี้ก็คือเขากินของหวานแล้วทุกคนนั่งกินของหวานเบื้องหนึ่งเลได้กระโทมายาบอกว่าคิดฮอดคิดฮอดคิดฮอดมามีแลวเพื่อนว่ายกเนาะที่จริงนางกับว่าบุเป็นแต่นางกับว่าภาษานางแหละแต่ลูกโทรมาอย่กับอีเมกกระีบลูกหลดแล้วพอเพิ่นการถึงสิโมโทรศัพท์กันย่างบุลืมที่จะจับมือเมียทุกคน แล้วและก็แวะเข้าห้องน้ำโกนแล้วจึงกลับกับบุปเป้ยังกับบุปเนความผิดเจ้าคือมือหน้ากับบุปมาแล้วก็แล้วเนาะพอจะมาฮอดบานแลวก็หอมขอบใจเพื่อนวันหนึ่งเพื่อเป็นการปลอบใจว่าท้าวันซีเรียสเฮงที่ทุกคนเห็นหันเลยขอโทษเด้มเมียขอโทรเด้มเมียอยู่หันเลยมาเพิ่นตั้งใจซี้เซอร์ไพร์แเรเฮงแต่ว่ากระเจ้าเฮ็ดก็คือบัพานเลยไปตามที่เท้าขอจักกยางตัดภาพมาตอนอยู่เฮอนและก็บโปนเข้าเอดาแล้วหลังจากนั้นก็มา ต้มคูคณาจําเจวกินทุกคนตลุกคณะนอไปกินอยู่้านอาหารมาก็คือบ่มีความอิ่มแล้วก็บ่แล้วคาบอีหย่างเลยต้มคูคณาจําเจวส้มกินแล้วป้าแซบคักเบิ่งการกินกระต่างกันวันฟ้ากับดินเนาะเวลาได้กินอาหารตัวเองก็สิประมาณนี้แหละบ่มีพผยเข้าใจดอกว่ามันแซบส่ำใดเบิ่งทั้งกินทั้งฟินไปมาด้วทุกคนกินนํำแรเด้อเบิง์คูคณนะป่าแซบคณาจําเจวส้มนะสุดยอดเลยเบิ่งมันบ่มีเพียบบ่มีบีขมอีหย่างคืออยู่บ้านเฮานากก็เลยได้เหตุแบบนี้กินทุนแต่ว่าแบบนี้ก็แซบบบแแแแงงงฟิิิิินนนนนนต้้หหหหัอออออกกกีีลาาจ่่่มมคืืเยร บูาพาเลย